สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับแอดโมครับ อยู่กับ กิจกรรม วอร์แคน ครับ วอร์แคน แบบยึดสถานที่นะครับวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ว่า ว่าจะมีใครยึดป้ายได้คนแรกครับ ตอนนี้ครับ ป้ายอยู่บนสุดครับ ชัยพัฒน์ได้ครับ หนึ่งคะแนนครับผม ชัยพัฒน์มาอย่างไวครับได้ไปแล้วครับ หนึ่งคะแนน ดูนะครับว่า ใครจะ ยึดบนหลังคาโรงเรียนได้ นานที่สุดนะครับ ยึดได้นานที่สุด ยึด ยึดได้เยอะที่สุดนะครับ เยอะคะแนนที่สุด มาดูกันนะครับ ข้างบนครับ ลักกี้ปะทะกับ บาร์บีกอนครับ ตาบอดครับ มองไม่เห็น ลักกี้ใส่หูฟังมาด้วยครับ โหดพอสมควร ใครครับ ลักกี้ ลักกี้ ดูหน้าดูหลังด้วย เรียบร้อยครับ ส่งกลับบ่อไปแล้วครับผม ตอนนี้แคน แคนชื่ออะไรนะครับ อันนี้จำ จำชื่อไม่ได้ครับ แคนรูดี้ครับ น่าใช่ แคนรูดี้ครับ ยึดข้างบน เป็นที่เรียบร้อยครับ นี่ครับ ทางมาโรงเรียนนะครับ เดี๋ยวฮิวก่อนครับ นี่ครับ ด้านล่างครับ ทางมาโรงเรียนครับ จะขึ้นด้วยปลาไข่มุกเอนเดอร์ก็ได้ครับ หรือจะ จะเดินขึ้นก็ได้นะครับ แล้วแต่ครับ นี่ครับ ขึ้นมาบนหลังคาโรงเรียนครับ ปิดเพลงแป๊บหนึ่งครับ เอาครับ มาดูกันครับ แครูดี้ยึดหมดครับ ตอนนี้ แครูดี้ยึดหมด เอ๊ะ เอ๊ะ ใครครับ โอ้ มีคนบุกมาครับ มีคนบุกมาฉายเดี่ยวครับผม รู้สึกจะเป็นแคน แคนอะไรไม่รู้ครับ จำไม่ได้ โอ้โห โดนตบล่วงลงมาครับ โดนตบล่วงลงมาครับ ฉายเดี่ยวแล้วครับวันนี้ มาใหม่ครับ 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 หวด โอ้โห พี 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 ก็มาครับ โอ้โห ล่วงลงไปแล้ว พี พี แคนอะไรไม่รู้ครับ พี พี อยู่แคนอะไรไม่รู้ครับ นี่ครับ เริ่มมีคนขึ้นมาแล้วครับ ตบกันครับ ตบกันกระเด็นหมดครับ เอาหนังกระติกมาตบครับ หนังกระติกกระเด็นสิบครับ โอ้โห ตบล่วงหลังคาหมดแล้วครับ เอาครับ แอดขอ พี วี พี ออนไลน์อยู่ clan บอสครับ อยู่ clan เดียวกับคุณจังนี่หรือเปล่าครับ คุณแจ้งไรครับ เขาชื่อ แจ้งไรครับ คุณแจ้งไรนะครับ ดูชื่อ ชื่ออยู่ clan เดียวกันหรือเปล่าไม่รู้ครับ น่าจะ clan บอสเหมือนกันนะครับ อีกสองนาทีครับ อีกสองนาทีครับ ต้องมีการสื่อสารกันนะครับ ใน clan ครับว่า จะขึ้นมาตอนไหน โอ้โยน โยนไข่มุก โยนไข่มุกไม่ขึ้นครับ ขึ้นมาแล้วครับผม ขึ้นมา ขึ้นมาก็ปิว ขึ้นมาก็ปิว โอ้โห ขึ้นมาก็ปิวครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างบ้างครับ เดี๋ยวมาดูข้างล่างบ้างครับ นี่ครับ ข้างล่างก็หวดกันอยู่ครับ ลุกครับ เจอกับเวอร์ชั่น เอ็กซ์ ดี อะไรนี่ครับ หวดกันครับ หวดกันครับ โอ้โห โดนขวดเหล้าครับ ขวดเหล้าตีกระเด็นครับ เอา นี่ครับ มาลงมากันได้หมดครับ ไม่ว่าจะของโหดไม่โหดครับ เซตมีไม่มีไม่รู้ครับ มาดูกันตรงเสาธงครับ เทพศูนย์หนึ่งครับ เทพศูนย์หนึ่ง ตกลงไปครับ ข้างบนก็บวกกันนัวเลยครับ มัวแต่ไปดูข้างล่าง มัวแต่ไปดูข้างล่างครับ คุณแจ้งไรครับ คุณแจ้งไรโดนลุมครับ สี่ห้าตัวครับ สี่ห้าตัวลุมคุณแจ้งไรอยู่ครับ โอ้โห แจ้งไร คุณแจ้งไรได้มาลองกดหรือยังไม่รู้ครับ ดีเจเลิฟเก๋าอยู่ครับ พอสมควรครับ ดูใส่ชุดก็มาก็รู้แล้วครับ ชุดหนังครับ โดนตบล่วงไปครับ โดนตบล่วงลงไป วาเลนไทน์มาลองกด เวอร์ชั่นมาลองกด กดไม่ได้ คุณแจ้งไร คุณแจ้งไรโดนลุมครับ หกตัวครับ ลุมหนึ่งครับ แต่ใจอะเกินร้อยครับ ที่รู้ๆครับ ใจเกินร้อย โอ้โห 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 เกือบลง เกือบลงครับ เกือบลงครับ มาลองกด มาลองกด มันยังไม่ได้ครับ คุณแจ้งไรมากดครับ มันไม่ได้ครับ มันติด cooldown อยู่ครับ มาไม่พอดีกันครับ มาไม่พอดีกันครับ ลักกี้มากดครับ ลักกี้มากด ชัยวัฒน์มากด ไม่ได้ครับ โอ้โห ยังแอดก็ยังไม่กล้ากดครับ กลัวว่ากดแล้วมันจะเป็นชื่อแอดขึ้นครับ ลองกดกันอยู่ครับ ยังไม่ได้ครับ น่าจะสื่อสารกันแล้วครับ น่าจะสื่อสารกันอยู่ครับ น่าจะสื่อสารกันอยู่ ชัยพัฒน์ครับ ได้อีก ได้อีกหนึ่งคะแนนครับ แคนรูดี้เป็นสองคะแนนแล้วครับผม แคนรูดี้ขึ้นนำครับ สองคะแนนไปแล้ว แคนไหนจะเข้ามากดได้ครับ วันนี้แคนหน้าใหม่จะมีใครมาฉายแววไหมไม่รู้ครับ จะมีใครมาฉายแววไว้ไม่รู้นะครับ ตอนนี้มาดูกันตรงท่าเรือก่อนครับ มาดูกันตรงท่าเรือครับ ชื่ออะไรครับเนี่ย บ้านนาหรืออะไรไม่รู้อะ ไม ไมกอง ไมกองเหรอครับ ไมกองทีวีหรืออะไร อาร์ ที อาร์ ที เค ศูนย์ศูนย์ห้า ก็มาครับ มาดูกันตรงสนามบอลมีไหม มีครับ วาเลนไทน์ซัดกับวัน ซัดกับวันครับ ชัยวัฒน์ใส่ชุดตุ๋มติ๋มมาครับ ชุดตุ๋มติ๋ม ชุดแรก <laughs> ใส่ชุดแรกคอปเปอร์มาครับ เอามาหนุกหนุกครับ หนุกหนุกก็ฆ่าได้นะครับ หนุกหนุกก็ฆ่าได้ครับ ตอนนี้ครับ เปิดไฟก่อนครับ หนุกหนุกก็ฆ่าได้ครับ เราไปดูกันฝั่งตรงจุดเกิดบ้างครับ เดี๋ยวจะหาว่าแอปไม่ถ่ายผมเลย โหจุดเกิดไม่ใช่น้อยๆครับ ไม่ใช่น้อยๆ พลอยวัดอะไรนี่ครับ หวดแล้วครับ หวดกับวันศูนย์ หวดครับ เข้ามาหวด วี อาร์ โซ ก็มา เพื่อนใครเป็นพวกใครไม่รู้ครับ ลักกี้ ลักกี้หวดล่วงไปครับ มาดูกันต่อครับ มาดูกันต่อ ลักกี้ ลักกี้ครับ โหดครับ โหด โหดครับ โหดครับ ลักกี้โหดครับ โอ้โห หวดล่วงไปแล้วครับ ไม้กอง ตอนนี้ครับ มาดูตรงจุดเกิดครับ จุดเกิดเข้ากันมารัวๆ เข้ากันมารัวๆ ก็หวดกันรัวๆครับ แคนมีไม่มีไม่รู้ครับ ขอมันไว้ก่อน ขอมันในอารมณ์ไว้ก่อน มันในอารมณ์ วีอาร์โซ เข้ามาใหม่ ทูช็อปตัวแตกครับ โอ้โห เดี๋ยวย้อนไปดูฝั่งนี้ครับ มาดูกันตรงน้ำพุครับ ตรงตึกสีฟ้า มีคนขึ้นมาครับ โอ้โห ใครครับ อะไรครับ อันนี้สื่อสารกันอยู่ครับ แคนเดียวกันก็นัดกันเข้าทอล์กกันได้ครับ เข้าทอล์กเดียวกันได้ครับ จะได้สื่อสารกันได้นะ อ่า อะไรนี่ เอ เอ เอ็ม ครับ เอ เอ เอ็ม ครับ แคน บี วี บี แคนเดียวกับ บี วี บี ครับ หวดล่วงไปครับ ดูทางนี้ครับ มาดูทางนี้ครับ อือหือ หัวตายกันหมด มาดูกันตรงสะพานอีกที่นึง โอ้โห หัวกันยับมากครับ แอล เอ็ม เจอกับเฟดดี้ หวดล่วงไปครับ แอล เอ็ม บอกจะไปเสริมเพื่อนครับ จะไปเสริมเพื่อน เดี๋ยวเราไปดูกันตรงนู้นนะครับ ไปดูกันใกล้ๆครับ มินนงมินเนี่ยนก็มาครับ ไปแล้วครับ แอล เอ็ม ปา โอ้โห ยังก็ โอ้โห ยังกับนักเบสบอลครับ ปาอย่างแม่นครับผม สุดยอดครับ มาดูครับว่าเหลืออีกกี่ หนึ่งนาทีห้าสิบเก้าวินาทีครับ กับการกดป้ายครั้งที่สามครับ กับการกดป้ายครั้งที่สามครับ เรามาดูภายในโรงเรียนครับ ไม่รู้ว่ามีใครมาอยู่ไหม ห้องสมุดก็ไม่มีครับ คนมาแล้วครับ How the ครับ How the How the โห ใครมาครับ เทพศูนย์หนึ่งครับ เทพศูนย์หนึ่ง เทพศูนย์หนึ่งมา ตีลม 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 โดนต่อยล่วงไปครับ โดนต่อยล่วงไป ค็อกเทลกระโดดมาซ้ำครับ ค็อกเทลกระโดดมาซ้ำ แอล เอ็ม เทพ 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 เทพอย่ายืนงงเทพ มาดูเทพศูนย์หนึ่งครับ ให้กำลังใจเขานะครับ โดนลุมครับวันนี้ โดนลุมครับ วิ่งครับ วิ่งครับ จะเล่นแบบไหนก็ได้ครับ จะป่วน จะบวก จะอะไรก็แล้วแต่ครับ แล้วแต่ความสุขของแต่ละคนครับ ล่วงลงเรียนลงไป อื้อหือกระอักเลือดครับ โอ้โห โอ้โห ใครปิวครับ ชัยพัฒน์ปิวลงมาครับ ไม่รู้โดนใคร เอามากันครับ ชุดวงชุดวัวมากันหมดครับ เดอะชี เดอะชีอะไรไม่รู้ครับ เดอะชินิอะไรก็ไม่รู้นะครับ ชื่อ อ๋อ มาลองกดครับ มาลองกดใครหายตัวครับ เอาเรื่องครับ คุณแจ้งไรครับ คุณแจ้งไรเอาเรื่องครับ หายตัวมาแล้ว หายตัวมาตบ หายตัวมาตบ โอ้โห แต่โดน โดน แอล เอ็ม ครับ ซัดล่วงไปครับ น่าจะโดบยาครับ แอล เอ็ม ตอนนี้ครับ ต้องลองครับ มีคนหายตัวมาครับ น่าจะมีการแจ้งกันว่ามีคนหายตัวนะครับ เรามาลองดูด้านล่างกันบ้างครับ ด้านล่างก็จะขึ้นมาเสริมครับ มันใกล้จะกดได้แล้วครับ ตอนนี้กดกันรัวๆครับ กดกันรัวๆ มีคนหายตัวมาครับ โอ้โห กดกันรัวๆครับ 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 มาลุมกดกันเลยครับ เรียบร้อยครับ โดเรมอน เอ็กซ์ วี ครับ โดเรมี่ครับ อ่านผิดครับ โดเรมี่ เอ็กซ์ วี ครับ ยึดสถานที่นำไปแล้วครับ สามคะแนนครับ โอ้โห เอาเรื่องไหมครับ แฮนรูดี้วันนี้มาครบครับ มาเต็มครับผม สมาชิก เจ็ด หรือ แปด คนเนี่ยแหละครับ จากที่เช็คมาล่าสุดนะครับ น่าจะ แปด คน มากดป้ายกันครบเครื่องครับ มากด มากดป้ายกันครบเครื่องครับผม โอ้โห วันนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านอื่นกันบ้างครับ หลังจากกดป้ายไปแล้วครับ มาดูรอบนอกกันเหมือนเดิมครับ นี่ครับ บาร์บีกอนรู้ครับว่าไม่ต้องไปช่วยเพื่อนกดป้ายก็ได้ครับ ออกมาฟันเด็กเล่นๆครับ โอ้โห มาดู มาดูกันตรงสน ตรงลานน้ำพุครับ ลานน้ำพุหวดกันยับยับครับ หวดกันยับยับครับ เข้ามาก็ต้องหวดไว้ก่อนครับ ไม่รู้ครับ พวกใครเป็นพวกใครครับ ถ้าพวกเดียวกันก็หวดกันไม่ได้เองครับ แค่นั้นครับ แอล ไอ เอ็กซ์ แอล ไอ เอ็กซ์ เข้ามา เข้ามา เข้ามาหวดกันครับ ดาบมินเนี่ยน ธนูนะเว้ย เฮ้ย โอ้โห อื้อหือ หลบครับ หลบหลังน้ำพุครับ เอ็ม ซี เค วิ่งมาครับ ด้วยดาบคิริโตะครับ วิ่งไวมากครับ มีคนมาดักเกิดครับ โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูกันตรง ตรงในแม่น้ำครับ ในแม่น้ำ ทูช็อปครับวิ่งบนน้ำครับอันนี้ฝึกวิชาตัวเบามานะครับ จากประเทศจีนครับวิชาตัวเบาครับโอ้โห วาเลนไทน์มาดักอยู่ตรงแถวสะพานครับ แล้วแต่ครับเทคนิค มาดักกันตรงสะพานแบบไม่ให้ไม่ให้ข้ามน้ำกันมาเลยครับตัดตอนครับ ไม่ให้ข้ามน้ำมาครับ โอ้โหด้านบนก็แบ่งคนคุมครับใครครับโอ้โหใส่หมวก ใส่หมวกกบครับใส่หมวกกบของ วี ไอ พี ครับ ใครไม่รู้ครับ เอาหนังกระติกต่อยเอาหนังกระติกต่อย เอาหนังกระติกต่อยเอาหนังกระติกต่อยเอาว่าเอาว่า เอาหนังกระติกต่อยวะครับ นี่ครับขึ้นมาป่วนไว้ข้างบนครับ ขึ้นมาป่วนไว้ด้านบนครับเอาหนังกระติกต่อยอย่างเดียวโอ้โห มาป่วนผิดเวลาครับ มันผิดเวลาครับ มันเหลืออีกตั้งสองนาทีสี่สิบวิครับถ้าจะมาป่วนต้องมาสัก หนึ่งนาทีครับผม ต้องมาป่วนสักประมาณหนึ่งนาทีแล้วมาป่วนอย่างเงี้ยครับ เออแล้วเข้ามาพร้อมกันสักสองสามคนน่าจะไหวอยู่ครับ อันนี้ครับแล้วแต่การวางแผนครับผม แล้วแต่การวางแผนนะครับ ตอนนี้ต้องต้องตีลมครับต้องตีลมเพราะว่ามีคนหายตัวครับนะครับแวบๆครับ หายตัวแวบๆครับเฮ้ย ใครวะ ใครวะใครหายตัวอยู่วะ แอล เอ็ม เนี่ยครับตีลมล่วงมาแล้วครับ ตีลมแล้วครับ โอ้โหไล่ฆ่าครับวาเลนไทน์ไล่ฆ่าครับ ไล่ฆ่าล้างโคตรครับผมวันนี้ มาลองกดกันครับมาลองกดกันอยู่ครับ แอล เอ็ม ตีลม <laughs> ตีลมครับต้องวิ่งตีลมครับ โอ้โห หายตัว หายตัวเป็นแอดจะมาหายตัวยืนแอบแถวๆนี้ดีไหมครับ ไม่รู้ครับแล้วแต่ครับ แต่โดนตีลมเนี่ยครับอยู่ตรงไหนเขาก็ตีครับ เอออันตรายครับ อันตรายครับไม่รู้ครับว่าหายตัวมาหายตัวมาอยู่ตรงไหนครับ เอาครับปะทะกันตรงนี้ครับคุณแจ้งไรครับคุณแจ้งไร คุณแจ้งไรครับ โอ้โหปิวครับค็อกเทลตบล่วงไปเลยครับผม ตบล่วงไปเลยครับ โหดร้ายมากครับ โหดร้ายมากครับ พี พี ออนไลน์ครับ พี พี ออนไลน์เข้าด้านหลังต่อยต่อยครับ ต่อยต่อยต่อยด้วยต่อยด้วยหนังสติ๊กต่อยด้วยหนังสติ๊ก เวอร์ชั่นตาบอดครับมองอะไรไม่เห็น พี พี ออนไลน์แอปทองไม่มีหรือยังไงครับแอปทองไม่มีครับ ไม่ทันแล้วจ้าเพิ่งมากิน ไม่ทันแล้วกดป้ายกันรัวๆครับกดป้ายกันรัวๆกดป้ายกันรัวๆกดป้ายกันรัวๆเฮ้ยถึงเวลายังถึงเวลายังกดกันใหญ่ครับ กดกันใหญ่ครับคุมอยู่ด้านบนก็แคนรูดี้ครับ แคนรูดี้ก็คุมกันอยู่ด้านบนครับ แคนอื่นจะมากันได้ไหมครับ จะมากันได้ไหม ลุกครับ จะลองขึ้นไปด้านบนไหมครับ ทุกคนครับมีสิทธิ์ครับ ต้องลองครับ เราต้องหัดครับ หัดขึ้นไปหัดสู้ครับ หัดต้องหัดสู้ครับ เออ เราไม่รู้ครับว่าไหวไม่ไหว เราต้องลองกันก่อนครับ เอาแล้วครับ โดเรมี่ เอ็กวี ครับ นำไปแล้วครับ สี่คะแนนครับ จะ น่าจะไม่มีใคร น่าจะ น่าจะจบแล้วครับ เพราะว่า สี่คะแนนครับ เหลือกดอีกแค่สองครั้งเท่านั้นครับ เหลืออีกแค่สองครั้งเท่านั้นครับผม เดี๋ยวให้แอดเกตประกาศเลยครับ เพราะว่าได้นำไปแล้วครับ สี่คะแนนครับ เพราะว่าชนะ ชนะอยู่แล้วครับ เพราะมันไม่มีใคร ไม่มีใครมากดได้แล้วครับ เอาป้ายออกเลยครับผม โอ้โห วันนี้ วันนี้แคนรูดี้ครับ วันนี้แคนรูดี้ครับ ชนะไปอีกแล้วครับ รู้สึกจะเป็นแคนที่ชนะติดต่อกัน สามสมัยครับ จากที่นับมาครับ สามสมัยตั้งแต่ปรับวอลแคนนะครับ อันนี้สมัยเก่าๆนี่ไม่รู้ครับ แอดนับสมัยที่เริ่มปรับวอลแคนแบบใหม่นะครับ ชนะกันมาสามสมัยติดต่อกันด้วยนะครับ ไม่มีแคนอื่น ไม่มีแคนอื่นมาขั้นนะครับ สามสมัยติดต่อกันครับ โอ้โห สุดยอดครับ ถือว่าเป็นแคนที่ผู้เล่นโหดครับ แล้วก็มีเทคนิคในการกันครับ สื่อสารกันดีครับ ช่วยเหลือกันดีครับ แล้วก็มากันครบครับ อย่างอื่นเลยต้องมากันให้ครบครับ นี่ครับ ถือว่าเป็นแคนที่ทีมเวิร์กดีมากครับ ของไม่ต้องแน่นก็ได้ครับ ดูอย่าง แอล เอ็ม แอดเห็นยังใส่ชุดมินเนี่ยนมาครับ มาป่วนเนี่ยครับ แต่ก็ แต่ก็มากันเยอะครับ เน้นจำนวนครับ ของไม่ต้องแน่นก็ได้ครับ ไหวครับ โอ้โห ถือว่าแจ่มอยู่ครับผม แจ่มอยู่ครับ โอ้โห วันนี้ครับ ก็จบกันไปกับการวอลแคนครับ เดี๋ยวแอดมาถ่ายตอนที่ ตอนที่ถ่ายรูปแล้วก็ปล่อยบอสครับ เดี๋ยวมาถ่ายกันต่อครับ วันนี้เดี๋ยวมาเจอกันครับ มาแล้วครับ อยู่กับการตีบอสครับ รอบที่สามแล้วครับ ของแคนรูดี้ครับ โอ้โห แจมอยู่ครับ ถือว่าแจมอยู่นะครับ หวดกันไปครับ หวดกันไปครับ นี่ครับ ช่วยกันลุมครับ จะได้ลงไวๆครับ โอ้ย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  ช่วยกันลุมครับ สายธนู สายธนูก็มาครับผม ช่วยกันยิงได้ครับ เหลือห้าพันแล้วครับ ว่องไวครับ แค่นี้ไม่มีใครพลาดตายด้วยครับ แค่เกือบเกือบ แค่เกือบเกือบครับเมื่อกี้ เห็น แอล เอ็ม วิ่งถอยออกมาครับ ถ่ายไม่ทันครับ เกือบเกือบครับ บอสนี่ damage damage เยอะนะครับ แต่แคนนี้ใส่กันเซตแน่นครับ เซตแน่นอยู่ครับ เหลือ สี่พัน ครับ อย่างไวครับ โดบยาตีแรงกิน ตีกันเลยครับ กินแล้วก็ตีกันครับ อย่าให้เสียเวลาเลยครับ นี่ครับ ช่วยกันลุม อ้าว ชัยพัฒน์ระวังโดนลูกหลงนะครับ ชุดเชิ้ตไม่ใส่ ชุดเชิ้ตไม่ใส่ครับ เออ ระวังโดนลูกหลงครับ ลูดี้สายลุย ไม่คุยให้เสียเวลาครับ นั่นแน่ วันนี้คำคมครับผม โดยบาร์บีกอนครับ สายลุยไม่คุยให้เสียเวลาครับ อุ้ยเด้ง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  เด้ง ตีบอสเด้ง โอ้โอ้โอ้สายลุย สายลุย สายลุยวิ่งครับ วิ่ง สายลุยวิ่ง เลือดเหลือสิบสามครับ เกือบไปครับผม เกือบไปครับ อู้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 จะแตก จะแตก จะแตก ชัยพัฒน์จะแตก โอ้ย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 โดนไปสองทีครับ โดนไปสองทีครับ ผัดกันครับ คุยกันเอาอะใครจะตีครับ ผัดกันครับ ไม่งั้นชุดพังหมดครับ ก็ต้องมีการสลับสับเปลี่ยนเพื่อนๆมาครับ สองพันห้า ครับ เหลือ สองพันห้าร้อย ครับ โอ้วันนี้ครับ แอล เอ็ม ครับ เสื้อลายดอกครับ สองพัน เท่านั้นครับ ว่องไวมากครับ โอ้โห สองพัน พันเก้า ครับ อย่างไวครับ อย่างไวครับ ยังไงครับ วิ่ง วิ่งวนแล้วครับ วิ่งวนครับ เออ มีล่อกันครับ ล่อกันครับ วิ่งวนเป็นวงกลมครับ บอสงงครับ บอสงงครับ เลือดเหลือพันสามครับ อย่างไวครับผม พันเดียวครับ โอ้โห หวดกัน จี๊ดจ๊าดมากครับวันนี้ เหลือห้าร้อยสุดท้ายครับ วันนี้ก็เออลืมถ่ายตอนแจก ตอนแจก คิว พี กับถ่ายรูปนะครับ คือวันนี้ครับก็เป็นการชดเชยครับ เลื่อนวอลแคร์เลื่อนอะไรมาครับ ก็แจกหนักไปเลยครับ จาก สามร้อย คิว พี ครับ แคนที่ชนะจะได้ สามร้อย คิว พี เป็นแคนที่ชนะจะได้ ห้าร้อย คิว พี ครับ วันนี้รูดี้รับกันไปครับ คนละ เจ็ดสิบ หารกันแล้วครับ คนละ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด คิว พี ครับ โอ้โห รับกันไปเต็มๆครับ ใครอยาก อยากจะได้อย่างแคนนี้บ้างครับ อยากจะได้อย่างแคนนี้บ้างครับ หนึ่งครับ ทีมเวิร์คครับ ทีมเวิร์คต้องมีครับ ของก็ต้องมีครับ <laughs> ของไม่มี ทีมเวิร์คมีก็เท่านั้นครับ แต่ทีมเวิร์คครับ เป็นส่วนสำคัญครับ อยากให้ชวนเพื่อนๆมาเล่นกันเยอะๆครับ อยากให้ชวนเพื่อนๆมาเล่นกันเยอะๆ ก็ประมาณนี้ครับ อยากจะได้ของ อยากจะได้ความหล่อความเท่ครับ นี่ครับก็รับกันไปเต็มๆครับ วันนี้แคนรูดี้ครับ ก็จบกันไปครับกับการวอร์แคนแบบยึดสถานที่ครับ คราวหน้าครับเป็นตีป้อมครับ ก็ ก็มากันดูครับว่าจะเป็นยังไงครับ วันนี้แอร์ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ